ครับก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ช่องเกษตร วาไรตี้ทุกๆท่านนะครับแล้วก็ผู้ที่สนใจอีกทั้งผู้ที่เข้ามาชมช่องเกษตร วาไรตี้ใหม่ทุกๆคนนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆด้วยนะครับอย่าลืมชมโฆษณาให้จบด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอแนะนำนะครับสมาชิกใหม่แล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับที่อยากจะ ลอง นำสับปะรดสีไป เลี้ยงที่บ้านของท่านนะครับวันนี้ก็ มาแนะนำราคานะครับให้แก่สมาชิกทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะแคปหน้าจอนะครับแล้วก็เดี๋ยวส่งเข้ามาใน ไลน์นะครับช่องทางไลน์ของผมได้นะครับเดี๋ยวจะตอบนะครับทุกท่านนะครับ ชอบต้นไหนนะครับก็ให้ท่านสามารถแคปหน้าจอแล้วก็ส่งเข้ามาทักเข้ามาใน ไอ ดี ไลน์ของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวก็จะได้ทำการ ตอบแชทแล้วก็จัดส่งสับปะรดสีให้ทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะครับว่าสับปะรดที่สวนนั้นนะครับมีราคาไหนบ้างแล้วก็มีสายพันธุ์อะไรบ้างใครชอบพันธุ์ไหนสนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับ แคปหน้าจอแล้วก็ส่งภาพนะครับมาแจ้งได้นะครับแล้วก็ แจ้งจำนวนนะครับก็จะจัดส่งให้ทุกๆท่านนะครับได้เอาไปลองเลี้ยงที่บ้านดูนะครับสำหรับการจัดส่ง สับปะรดสีนั้นนะครับเราจะจัดส่งแบบถอดกระถางนะครับจะไม่ได้กระถางกับกาบมะพร้าวไปด้วยนะครับเพราะว่า เราไม่สามารถส่งไปได้ทั้งกาบมะพร้าวด้วยเพราะกาบมะพร้าวนั้นมีความชื้นนะครับ มีความชื้นอาจจะเกิดเชื้อราได้นะครับแล้วก็จะไม่สามารถส่งได้ในปริมาณเยอะด้วยนะครับท่านใดที่ นำจะเอาไปปลูกนะครับก็ต้องเตรียม วัสดุในการปลูก ที่บ้านของท่านนะครับก็คือกาบมะพร้าวสับแช่น้ำนั่นเองแล้วก็มีกระถางต้นไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดสี่นิ้วหกนิ้วแปดนิ้ว นะครับแล้วแต่ท่านจะสะดวกที่บ้านของท่านนะครับครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวพาทุกๆคนนะครับไปชมสับปะรดสีกันเลยนะครับว่ามี พันธุ์ไหนบ้างนะครับแล้วก็มีราคาไหนบ้างไปชมกันเลยครับ มาพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาดูไม้มินิราคาเบาๆก่อนนะครับอันนี้เป็น นีโอเชียนะครับเป็นไม้มินินะครับก็ เล็กๆเนี่ยครับสีกำลังมาฟอร์มกำลังมานะครับไม้ไซส์เล็กนะครับอันนี้อยู่ที่ต้นละสามสิบห้าบาทนะครับ ใครสนใจรับนะครับสามต้นร้อยนะครับ ในราคาสามต้นร้อยบาทนะครับนี่ครับ แล้วก็จะมี อ่า อันนี้จะเป็น Neo Winnie the Pooh ครับอันนี้ก็ เป็นไม้มินินะครับ สวยเหมือนกันนะครับ Neo Winnie the Pooh ครับเพื่อนๆอันนี้ก็สามต้นร้อยบาทเหมือนกันนะครับใครชอบไม้มินิลาย สวยๆเนี่ยครับก็ ทักเข้ามาได้นะครับแคปหน้าจอไว้ได้นะครับอันนี้เรียกว่า Neo Winnie the Pooh นี้ฟอร์มยังมาไม่เต็มนะครับ ยังมาได้เยอะกว่านี้อีกนะครับ Neo Winnie the Pooh ต้นละสามสิบห้าบาทนะครับสามต้นหนึ่งร้อยบาทนะครับ ทักเข้ามาได้นะครับใครที่สนใจ เดี๋ยวไปดู ราคาถัดไปนะครับอ่าแล้วก็จะมีไซส์โตขึ้นมาหน่อยนะครับราคาห้าสิบบาทนะครับอันนี้ก็จะเป็น Neo Winnie the Pooh ไซส์แม่พันธุ์นะครับเดี๋ยวเขาก็จะให้หน่อแล้วนะครับอันนี้ต้นละห้าสิบบาทเองนะครับเพื่อนๆต้นละห้าสิบบาทครับ Neo Neo Winnie the Pooh ครับนี่ครับ ใครรับนะครับ ก็ใครสนใจนะครับก็ แคปหน้าจอได้นะครับต้นละห้าสิบบาทครับนี่กำลังเต็มฟอร์มนะครับสีกำลังมาครับเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ได้สบายเลยนะครับ ต้นละห้าสิบบาทครับอันนี้ก็จะเป็น ห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็น Neo Victoria Secret ครับสีมาเต็มได้มากกว่านี้นะครับอันนี้ต้นละห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ Victoria Secret นะครับให้เพื่อนๆดูนะครับ ดูสีดูแสงเขานะครับอันนี้ Victoria Secret ครับ สนใจก็แคปหน้าจอแล้วก็ส่งรูปเข้ามาใน inbox ได้นะครับอันนี้ Victoria Secret นะครับต้นละห้าสิบบาทครับ โอเค ต่อไปไปดู ต้นอื่นๆอีกนะครับอันนี้ห้าสิบบาททุกต้นเลยนะครับ อ่าต่อไปก็จะอยู่ที่ราคา แปดสิบบาทนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้ก็จะเป็น Neo Piccolo ครับ Neo Piccolo ไซส์นี้แปดสิบบาทนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เป็นไม้เกาะตอสวยๆนะครับ Neo Piccolo ครับ ราคาแปดสิบบาททุกต้นเลยนะครับใครสนใจรับกี่ต้นก็ทักมาได้ครับอันนี้ก็ราคาแปดสิบบาทเหมือนกันนะครับไม้ ไฮบริดนะครับไม้ ลูกไม้เนาะเป็นไม้ ผสมของเขานะครับอันนี้ก็แปดสิบบาทเหมือนกันนะครับ ใครสนใจ แบบไหนนะครับก็ แคปหน้าจอแล้วก็ทักมาได้นะครับอันนั้น Neo Piccolo อันนี้ก็ แปดสิบบาทครับต้นนี้คุ้มมากครับ ใครสนใจ จำชื่อไม่ได้ Neo อะไรไม่รู้ต้นนี้ แปดสิบบาทเหมือนกันครับต้นนี้ สวยงามมากเลยครับลายด่างสวยๆมี มีไม่กี่ต้นเนาะแค่สองต้นหรือเปล่านี่ครับ ลายสวยมากเลยครับไปเลี้ยง สีกับฟอร์มมาได้อีกนะครับอันนี้ต้นละแปดสิบบาทเองนะครับทุกคน อันนี้ก็ สีชมพูอ่อนๆกำลังมาครับ อันนี้ก็แปดสิบบาทนะครับทุกคน ใครสนใจรับต้นไหนก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ส่งเข้าใน inbox นะครับ ค่าส่งนะครับคิดเหมาจ่ายนะครับกล่องละ หกสิบ บาทนะครับเหมาจ่ายกล่องละหกสิบ บาท ต้นนี้ก็แปดสิบ บาทเหมือนกันหมดเลยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็น Neo Voodoo Doll ครับเป็นไม้สีม่วง กำลังเข้าฟอร์มเลยถูกมากเลยนะครับต้นนี้แปดสิบ บาทครับ อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะครับสีม่วงกำลังมาครับเพื่อนๆ Neo Voodoo Doll ครับไม้สีม่วงครับ สียังมาได้กว่านี้กับฟอร์มนะครับแปดสิบ บาทคุ้มมากๆนะครับ ใครสนใจก็ ทักมาได้นะครับแคปหน้าจอแล้วก็ทักมา ส่วนต้นนี้อ่านี่ก็แปดสิบ บาทนะครับ อันนี้เป็น New Orange Glow ครับ ไซส์นี้แปดสิบ บาทเองนะครับ New Orange Glow สีกำลังมาครับแปดสิบ บาทครับ ใครสนใจก็แคปหน้าจอส่งมาได้เลยนะครับอันนี้ไซส์แปดสิบ บาทมีหนึ่งต้นนะครับ อันนี้ต้นนี้ก็ แปดสิบ บาทเหมือนกันครับ สีกับฟอร์มกำลังมาครับ จำชื่อไม่ได้เนาะใครสนใจก็ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยเนาะ ต่อไปต้นนี้ก็แปดสิบ บาทเหมือนกันครับ จะเป็นสีออกเหลืองๆแล้วก็มี สีแดงเปรอะๆนิดหน่อยต้นนี้ก็แปดสิบ บาทครับถูกมากเพื่อนๆ ถูกมากเลยนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับก็จะเป็น Neo Strawberry Loan นะครับนี่ครับ สีกับฟอร์มกำลังมาครับฟอร์มไซส์มาได้อีก สีกับฟอร์มมาได้อีกกว่านี้นะครับแล้วแต่สภาพแสงนะครับ นี่ก็แปดสิบ บาทเหมือนกันครับ ใครชอบก็ทักมานะครับ แคปหน้าจอแล้วก็ทักมานะครับเดี๋ยวจะเลือกต้นสวยๆไปให้นะครับต้นละแปดสิบ บาทเหมือนกันนะครับอันนี้แปดสิบ อืมพวกนี้ก็ ราคาก็แปดสิบ บาทหมดเลยครับพวกนี้ นะครับโอเคเดี๋ยวไปดู ไซส์ต่อไปต่อนะครับเพื่อนๆครับ ส่วนข้างหน้านี้นะครับก็จะเป็น Neo Orange Glow ครับ Orange Glow สีกำลังมาเลยครับทุกคน อันนี้ต้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับทุกคน สีสวยมากเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ Orange Glow นี่ครับ สีส้มสวยๆครับใครชอบไม้สีส้มนะครับฟอร์มอันนี้เต็มฟอร์มแล้วนะครับ ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเองนะครับ Neo Orange Glow ครับเพื่อนๆอันนี้คือเต็มฟอร์มแล้วนะครับตรงกลางเหมือนจะเป็นออกดอกแล้วทุกคนถ้าเอาไปเลี้ยงนะครับเดี๋ยวเขาก็จะให้หน่อนะครับอันนี้ไปทำเป็นแม่พันธุ์ได้สบายนะครับก็ไปโชว์สวยๆนะครับ นี่เป็น Neo Orange Glow นะครับใครสนใจก็ สามารถแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็ส่งภาพเข้ามาใน inbox ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะ ส่งรายละเอียดส่งภาพเข้าไปให้ท่านดูอีกครั้งครับ เห็นไหมครับ อันนี้ฟอร์มมาเต็มแล้วนะครับ เอาไปวางโชว์ได้เลยครับ Neo Orange Glow ครับทุกคน รับกี่ต้นนะครับ ทักมาได้เลยครับ เดี๋ยวจะคัดต้นสวยๆให้นะครับ Neo Orange Glow ครับเพื่อนๆ ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาททุกต้นนะครับ สวยงามมากเลย ต้นที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ มีไม่เยอะนะครับ อันนี้ก็ Neo Donna ครับ ไซส์ ยังไม่ยังไม่เต็มฟอร์มนะครับ ไซส์นี้ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันครับ Neo Donna ครับ มีไม่กี่ต้นนะครับ ประมาณ แปดเก้า ต้น ใครสนใจก็ แคปภาพไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่ง inbox เข้ามาใน ไลน์ผมได้เลยนะครับ ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ สวยงามมากเลย สีชมพูหวานๆครับ ไปดูต้นต่อไปครับ อ่า นี่ก็เป็นไม้สีแดงครับ ต้นนี้ผมชอบมากเลย ไม้ฟอร์มสีแดงมา ยังไม่เต็มฟอร์มนะครับ สีกับฟอร์มมาได้อีก นี่ถูกมากๆเลยนะครับ ใครได้ไปคุ้มมากเลย อันนี้ Neo อะไรนะลืมชื่อแล้ว มากาลิครับ Neo มากาลิ ฟอร์มนี้ใหญ่มากเลยนะครับ คุ้ม เอาไปตั้งโชว์ได้เลยใส่กระถาง มะไซส์ใหญ่กว่าแปดนิ้วก็ได้นะครับ Neo มากาลิครับ ไม้ฟอร์มสีแดง ฟอร์มใหญ่สวยนะครับ นี่ครับ มีหลายต้นนะครับ ใครชอบก็แคปหน้าจอมาได้เลยนะครับผมแคปไว้เลยครับ ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ อ่า ส่วน ต้นข้างหน้านี้นะครับ ก็จะเป็น Neo Valentine Day ครับ ฟอร์มกำลังเต็มเลยนะครับ Valentine Day คนดูครับ เพื่อนๆดูเต็มฟอร์มสวยงามมากครับ Valentine Day ครับ ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เนาะ สวยงามมากเลยครับทุกคน มีไม่กี่ต้นนะครับ อันนี้เป็นต้นลูก เอามาแบ่งขายให้นะครับ นี่ครับ นี่เนาะ ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ใครชอบก็ แคปหน้าจอนะครับ แล้วก็ทักมาเลยนะครับ เดี๋ยวจะ เลือกต้นสวยๆให้ท่านเลยนะครับ Neo Valentine Day ครับ ลายสวย มีจุดเปรอะๆสวยมากครับ อ่า คราวนี้มาดูไซส์เต็มฟอร์มราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ว่ามีพันธุ์อะไรบ้างนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆ ชั้นนี้นะครับก็จะไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เต็มฟอร์มถูกมากๆ และสวยมากๆครับ อันนี้ Neo Green Apple ครับเพื่อนๆ จะเป็นสีออกเหมือนแอปเปิลนะครับ เขียวๆ ออกชมพูแดงๆ เข้มๆหน่อย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองครับ คุ้มนะครับ Neo Green Apple อันนี้มีเต็มฟอร์มต้นเดียวนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ใครรับก็ สามารถแคปหน้าจอส่งมาได้เลยนะครับ มีต้นเดียวนะครับ ตอนนี้ หน่อกำลังเพาะอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Neo Purple Star ครับ ฟอร์มสวยมากเลยใบสวยนะครับ ม่วงสีกำลังมาครับ ฟอร์มใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนะครับ Neo Purple Star ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ใครสนใจก็แคปหน้าจอได้เลยนะครับ มีจำนวนอยู่นะครับ อันนี้ก็ Neo Purple Star ครับ เนี่ยครับ สวยงามมากเลยครับ อ่า แล้วก็ ต้นนี้นะครับ มีจำนวนหลายต้นอยู่สวยงามนะครับ สีกับฟอร์มมาเต็มกำลังมานะครับ Neo Pink Debbie ครับ สวยงามมากเลย สายสีชมพูนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ Neo Pink Debbie ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เลี้ยงแดดรำไร หกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ สวยงามนะครับ ใครสนใจก็แคปหน้าจอได้เลยครับ Neo Pink Debbie ครับ ดูสีครับ หวานสวยมากเลยครับ โอ้ ใครได้ไปนี้เอาไปวางโชว์สวยงามนะครับ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น Neo เอ่อ Bob and Grace ครับเพื่อนๆ Bob and Grace Bob and Grace ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ เป็นไม้สีแดง Neo Neo Grace ครับ ไม้สีแดง สวยนะครับ เต็มฟอร์มแล้วสวยงามมากครับ Neo Grace นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ใครสนใจก็ นี้ได้เลยนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับเป็น Neo Grace ครับ ไม้ฟอร์มสีแดงนะครับ นี้ยังมาสีกับฟอร์มยังมาได้เยอะกว่านี้อีกนะครับ ใส่กระถางใหญ่ๆก็จะไซส์ใหญ่ตาม ตัวนี้แดงสดสวยมากเลยนะครับ Neo Grace ครับ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ Neo Grace นะครับ มีประมาณ สามสี่ ต้นนะครับ ใครสนใจก็ แคปหน้าจอนะครับ ส่งรูปเข้ามาในไลน์ได้เลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ มีแบ่งไม่กี่ต้นนะครับ อันนี้เราเพาะเองนะครับ ต้นนี้ก็ ไม้จุดนะครับ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆ จำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไร แต่จะมีลายจุดๆแบบนี้ครับ ฟอร์มใหญ่มากเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ใครสนใจก็แคปหน้าจอเลยนะครับ โอเค ต้นนี้ก็ สวยงามครับ น่าจะเป็น ชื่ออะไรนะนะ Neo Neo Sun Glow หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้ฟอร์มสวยนะครับเพื่อนๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันครับ จุดสวยๆครับเพื่อนๆ สวยงามมากเลยไปวางโชว์ได้เลย จัดสวนอย่างสวยนะครับ Neo Sun Glow ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดต้องขออภัย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ มีต้นอะไรอีก อ๋อ ต้นนี้ ต้นนี้เป็น Neo Voodoo Doll ครับ อ่าไม้สีม่วงนะครับไม้สีม่วงเต็ม จะเกือบจะเต็มฟอร์มแล้วนะครับสวยมากๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสวยมากๆเลยครับเพื่อนๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองนะครับ สนใจแคปหน้าจอทักมาได้นะครับมีประมาณ สี่ห้า ต้นนะครับอันนี้ เต็มฟอร์มอันนี้ไม้ไม้ส่วนเพาะเองนะครับแบ่งออกมาจำหน่ายนะครับ แล้วก็ ต้นนี้นะครับ เป็น นีโอมาการิเต็มฟอร์มแล้วนะครับ ไซส์นี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม้สีแดงใครชอบแดงแจ๊ดหน่อยนะครับก็ ไปเลยนะครับอันนี้มีแบ่ง ประมาณสองต้นเนาะอยู่ตรงนี้ นีโอมาการิครับเต็มฟอร์มแล้วนี่ครับ นีโอมาการิ ตรงนี้ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับอันนี้นะนีโอบ๊อบแอนด์เกรสนะครับ บ๊อบแอนด์เกรสอันนี้จำไม่ได้ชื่ออะไรไม่แน่ใจ เป็นลายจุดสวยๆนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทอ่ะอีก ตรงนี้มีสองต้นแบ่งให้นะครับสำหรับสายสีชมพูหวานๆ นีโอดอนน่าครับเพื่อนๆฟอร์มสวยมากเลย แค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ หวานหวานสวยๆครับ ความกว้างประมาณหนึ่งฟุตได้เนาะดูเอานะครับเพื่อนๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีอยู่มีแบ่งสองต้นนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นไม้ที่ซื้อหน่อมาเลี้ยงเหมือนกันนะครับใครสนใจก็ ทักมาได้นะครับ โอ้ต้นนี้ Bob and Grace ฟอร์มสวยมากเลยเพื่อนๆนี่ครับ ไม้สีแดงแล้วก็มีจุดเปรอะสีเหลืองๆนะครับ ฟอร์มมาได้อีกนะครับนี่ครับ Bob and Grace แม่พันธุ์เขาสวยมากเลยเนาะอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทคุ้มมากๆครับ ใครสนใจทักมานะครับ Neo Bob and Grace เนาะ สวยงามนะครับ ไปดูต้นต่อไป ต้นนี้นะครับอันนี้จำชื่อไม่ได้ ฟอร์มสวยมากเลย ไม่รู้ชื่อว่าอะไรครับนี่เพื่อนๆน่าจะเป็นไม้ไฮบริดนะครับดูครับฟอร์มสวยนะครับออกสี แดงอ่อนๆนะครับแล้วก็มีจุดลายนะครับสวยๆนะครับเหมาะเอาไปวางจัดสวนจัดร้านกาแฟอะไรพวกนั้นมีอยู่สองต้นนะครับเพื่อนๆนี่ครับแบ่ง ใครสนใจก็ แคป รูปไว้นะครับส่งเข้ามาใน inbox นะครับ มีอยู่สองต้นแบ่งให้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆสวยงามมากเลย จำชื่อไม่ได้นะครับอันนี้แต่ สวยเหมือนกันนะครับเต็มฟอร์มแล้ว ครับอันนี้ก็จะเป็นไซส์ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแถวนี้ ชอบต้นไหนก็ แคปหน้าจอมาทักทักกันมาได้เลยนะครับทักกันมาได้ ถ้าหมดแล้วก็จะแจ้งนะครับตอนนี้ก็ยัง ไม่มีเจ้าของเลยนะครับ ค่าจะส่งนะครับเหมาจ่ายกล่องละ หกสิบบาทนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ ทักมาได้เลยนะครับ โอเคครับ ไปดูมีต้นไหนอีกเอ่ย อ่ามีอ่ะมีอันนี้อีกแบ่งให้ได้นะครับ ต้นนี้เป็น Neo Pink Ball ครับมีต้นเดียว Neo Pink Ball สีชมพู หวานๆนะครับ ใบก็สวยๆเนาะ Neo Pink Ball หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับมีต้นเดียว ตรงนี้ใครสนใจก็ ทักมานะครับ Neo Pink Ball ครับ ไม้สีชมพู สวยๆครับนี่ครับ อืม นี่อันนี้ก็ สวยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับชอบต้นไหนก็ทักกันเข้ามานะครับ โอเคครับ ใครสนใจก็อย่าลืมนะครับแคปหน้าจอทัก ไอ ดี ไลน์ มานะครับเดี๋ยวจะ ได้ตอบทุกท่านนะครับส่งภาพให้ให้ท่านดูแล้วก็ แจ้งราคาแล้วก็จะจะได้ทำการ ถอดกระถางแล้วจะส่งให้ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับใครสนใจก็ ทักมาได้เลยนะครับรีบๆนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ